การถอนกล้าเนาะครับเนาะ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา หลังจากบ่าวแอ็ดพาไปหลายๆ บ่อนหลายๆ ที่เนาะครับเนาะ เบิ่งการถอนกล้า โอ้ย คักหลายพี่น้อง สุดยอดมากๆ เลยเนาะครับเนาะ เขียวชอุ่มสวยเบิ่งแน่ เนี่ย
ดินไม่ติด
บ่ติดเลยเนาะครับเนาะ เบิ่งแน่นี่ มันการถอนเบิ่งแน่นี่ โอ้โห สุดยอดมากๆ เลยเนาะครับเนาะพี่น้อง มันอยู่การเตรียมการตอนที่เราจะมาหว่านเนาะ เมล็ดพันธุ์มันจะเป็นแบบเนี้ย เห็นไหมเนี่ย รากไม่ขาดนะพี่น้อง ตายายทั้งหลายทั้งสามท่านเนาะ ดำนากัน โอ้ย พี่น้อง แข็งแรงครับน้องยาย สบายดี มีสุขพี่น้องป้องปาย สุขคู่สุขคนนะครับ แดดจ้าๆ เนาะครับพี่น้อง ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา จะนำพาให้เรายากจน บ่เลือกงานบ่รักจนเนาะครับเนาะ หลังจากที่บ่าวแอ็ดพาพี่พาน้องไปเบิ่งวิถีชีวิตของคนอีสานหลายๆ พื้นที่เนาะครับเนาะ วันนี้ก็จะมาที่บ้านลาดค้อเนาะครับเนาะ ตำบลด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง มาไกลเด้อมื้อนี้เนาะ หลังจากที่บ่าวแอ็ดไปแล้วก็จะมาพาพี่พาน้องมาลกกงลกกล้าถอนกล้านะคุณแม่ต่างๆ เนาะครับเนาะ วันนี้ราคาถอนกล้าเนาะครับเนาะ เป็นรายได้เสริม เสริมสร้างให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะ มัดละ 6 บาทนะครับเนาะ ที่บ้านลาดค้อของเราเนาะ ตามมาเบิ่งมาชมกันครับ คุณแม่แต่ละท่านเนาะครับเนาะ กำลังเตะกงเตะกล้า หรือว่าถอนกงถอนกล้าอยู่ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มาชมนำกันเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์เนาะครับ เป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามน คนนาแก่จังหวัดนครพนม เป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนำคือเก่า ตามมาเบิ่งแต่ละขั้นตอนพี่น้อง ตามมาครับ จากเลิกการเลิกงานมาก็พามาเบิ่งพี่เพิ่นลกกล้าเนาะครับ ถอนกล้า ลกง่ายนะครับเนาะ สูตรของเพิ่นเนาะครับ เบิ่งแน่นี่ โอ้ย ข้าวกำลังพอดีลกเลยพี่น้อง เนี่ย เบิ่งแน่นี่ คักหรือเบ้อนี่นะ เนี่ย เตรียมความพร้อมไว้เด้อพี่น้องไว้แซมให้แซมนาเนี่ยการถอนกล้าเนาะครับเนาะวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาหลังจากบ่าวแอดพาไปหลายๆบ่อนหลายๆที่เนาะครับเนาะเบิ่งในการถอนกล้าโอ้ยคักหลายพี่น้อง สุดยอดมากๆเลยเนาะครับเนาะเขียวชอุ่มพุ่มสวัยเบิ่งแน่นี้
ไม่ต้องเตะไม่ต้องทำอะไรเนี่ย
ฮะ
<laughs> เนี่ย
เนี่ย
ดินไม่ติด
บ่ติดเลยเนาะครับเนาะเบิ่งแน่นี่มันการ ถอนเบิ่งแน่นี่ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยเนาะครับเนาะพี่น้อง
นะ ขึ้นอยู่กับการเตรียมครับ
มันอยู่การเตรียมการตอนที่เราจะมาหว่านเนาะเมล็ดพันธุ์มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยรากไม่ขาดนะพี่น้อง
เนี่ย
ขึ้นเสมอกันเบิดเลยพอดีดำเนาะครับเนาะเวลาเราไปดำให้ดำหน้าเขาก็จะเกลี่ยตรงเนี้ยประมาณ 4-5 ต้นหรือ6ต้นแล้วแต่เนาะครับแล้วก็ไปซับว่างเดี๋ยววันนี้บ่าวเอ็ดก็พาพี่พาน้องลงลุยนาเนาะทั้งไถทั้ง ดำเนาะครับเนาะวันนี้สุดยอดแล้วก็มาถอนกล้าได้พี่น้อง กับพี่เพิ่นเห็นบ่เนี่ย แล้วก็มาเตะ เนี่ย ดูวิธีเนี่ย
ไม่ต้องเตะก็ได้เนี่ย
มันเขย่านี่ก็ลุด
เห็นไหมเขย่าเขย่าหลุดหมดแล้วเนี่ย
เขย่าใส่น้ำเนี่ยเขย่าก็ลุดเห็นบ่เนี่ยนะครับเนี่ย สุดยอดมากๆเลยเนาะครับเนาะเห็นบ่แล้วเพิ่นก็จะมาเตรียมการเนาะเบิ่งในตบะกาเพิ่นเนาะอุ้ยเสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้องยามแลงบรรยากาศสุดยอดมากมากๆเห็นบ่เนี่ยเพิ่นก็จะมัดเห็นบ่เนี่ยนะ เนี่ย สุดยอดมากๆเนาะครับเนาะกับบรรยากาศอีสานบ้านเฮานี่เขย่าบ่ต้องเตะตรงนี้นะเบิ่งเนี่ยนี่เพิ่นบ่ได้เตะได้พี่น้อง คืออยู่ที่เรา วางแผนเนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะหว่านข้าวเห็นบ่นี่ข้าวเพิ่นเขียวเห็นบ่เนี่ย สุดยอดจริงๆเลยเนาะครับเนาะ บรรยากาศนู้นก็แม่นนะบอนเพิ่นกำลังสร้างบ้านอยู่เนาะครับเนาะเพิ่นก็จะเลี้ยงทั้งหมูปงหมูป่าเนาะครับเนาะเฮ็ดแบบอยู่แบบครบแบบพอพงพอเพียงและเพียงพอในแบบฉบับของเราเนาะครับเนาะเบิ่งในต้นกาเพิ่นเนี่ยครับต้นงามๆทั้งนั้นเลยเนาะครับพอดีลกเนี่ยสุดยอดไม่ต้องเตะเนาะครับเนาะเพิ่นเขย่าให้เบิ่งเนี่ยมันอยู่ที่การวางแผนเนาะครับเนาะเนี่ยเบิ่งแล้วชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู่อ้อมอกอ้อมใจนำในเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งในนี้บรรยากาศโอ้ยต้นกาเพิ่นน่ะสุดยอดมากๆเลยเด้อพี่น้อง เนี่ย ผู้เพิ่นก็เตรียมแปลงนั่นว่าครับเนาะ ไว้ดำ ผู้ทางฝั่งพุ้นเพิ่นไถเรียบร้อยบรรยากาศอีสานยามแลงเนาะเนี่ยกบเขียดก็ฮ้องโอ้ยเนาะครับเนาะพี่น้องสุดยอด ตรงนี้ก็บ้านมันอ้นใหญ่ตำบลทพีอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมของเฮาเบิ่งแน่เพิ่นมีแนวความคิดเนาะครับเนาะหลากหลายในการทำเกษตรเนาะครับอยู่แบบพอเพียงและเพียงพอในแบบฉบับของเราไม่ว่าจะเป็นต้นยงต้นยางเพื่อทำเป็นบรรยากาศเดี๋ยว รอให้บ้านเพิ่นเสร็จก่อนเพิ่นมันจะเป็นวิวขนาดใดเนาะครับพี่น้อง คักหลายเนี่ย บ้านของบ่าวแอดเองเนาะครับเนาะเนี่ยน้ำท่าเมื่อนี้ก็ฝนตกเบิ่งในนี่เพิ่นก็จะ กักน้ำไว้เนาะครับเนาะแล้วก็ค่อยปล่อยถ้ามันล้นไปแล้วก็ปล่อยไปตามคลองไส้ไก่เนาะ เนี่ย ใช้เองแล้วก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติเนาะ กินแบบธรรมชาติกุ้งหอยปูปลาโอ้หน้าเหนียวเห็นบ่นี่ เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับเนาะ เนี่ยเบิ่งแน่นี่
ตอนนั้นเป็นฝายน้ำล้น
เอาฝายน้ำล้นเพิ่นก็เฮ็ดไว้กักน้ำปล่อยลงไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะนี่เพิ่นจะถอนกล้าตรงนี้จะมาดำตรงนี้เนาะครับเนี่ย สุดยอด เนี่ย เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง โอ้โหบรรยากาศเห็นบ่เนี่ยชมแล้วก็บรรยากาศเนาะอีสานบ้านเฮาเนาะอยู่ต่างประเทศเห็นแล้วเนาะครับเนาะก็เห็นคิดฮอดบ้านเลยไปพลัดพรากจากพ่อจากแม่ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงนี่แหละบรรยากาศของบ้านมดอ้นน้อยที่บ่าวแอดพาพี่พาน้องมาเบิ่งตลอดเนาะครับเนาะวิถีชีวิตของคนอีสานเนาะครับเนาะอันดับแรกก็จะเป็นอาชีพทำไร่ทำนาเป็นจุดหลักเนาะครับเนาะและก็จะเป็นสวนยางพาราเนาะครับเนาะที่บ่าวแอดนำเสนอพี่ๆน้องๆตลอดจะเลี้ยงชีพของคนในหมู่บ้านเนาะครับของเราก็จะเป็นยางพารา ทำจากเซ็ตจากไร่จากนานี่ทั้งดำนาด้วยกรีดยางด้วยเนาะครับเนาะก็เลยทำให้อีสานยิ้มเนาะครับเนาะมีความสุขเนาะครับเนาะในแบบฉบับของเฮาโอ้โหสุดโต่งมากๆครับผมพี่น้อง
ไปครับ
มันก็บ่กินจ้ะ
ไปเลย ไปมันดอกกินอยู่
การคาดหน้าหลังจากบ่าวแอดพาไปดูสเต็ปของการ ไถแล้วบัดนี้ก็เป็นการคาดหน้าได้พี่น้อง คุณพ่อเพิ่นสุดยอดมากๆและแข็งแรง เนาะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ฝนก็เพิ่งจะตกมาเพียงนะครับเนาะหลังจากนั้นเพิ่นดำนาเสร็จเพิ่นจะขึ้นไปกินข้าวอยู่เทิงๆพุ่นเนาะครับเนาะพี่น้องเถียงนาน้อยบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะเนี่ยหลังจากถอนกงถอนกล้า คุณพ่อเพิ่นก็จะเป็นคนไถคนคาดเนาะครับเนาะเบิ่งแน่นี่โอ้ยคักบ้านน้อยดอนปอของเฮาเนาะ สุดยอด อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนะเบิ่งในกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดเบิ่งในเสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนเบิ่งในมืดฟ้ามืดฝนมาโอ้โห เนาะครับเนาะตรงนี้ก็บ้านน้อยดอนปอนะที่บ่าวแอดพามาเนาะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณแม่แต่ละท่านแต่ละท่านเบิ่งเนี่ยพาดังพาฮ้องนะพี่น้อง เนี่ยคุณแม่ปก็กินข้าวเที่ยงเนาะแล้วจะลงไปลุยต่อเป็นบ่แม่
จ้า
เนี่ยเพื่อจะอัน บริยานฟ้ายานฝนเนาะมันนี่เบิ่งกันนี่ จะให้แล้วเนาะพี่น้องเบิ่งได้นี่โอ้ให้ลงไปก็ลงไปแล้ว อดบ่ไหวผู้เสียงฟ้าดังพี่น้องจนโจรอีสานบ้านเฮา ทางบ้านบ่าวแอดก็ น่าจะตกอย่างแรงคืนนี้ไม่ได้กรีดยางเนาะครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตของคนอีสานเนาะครับพี่น้องที่บ่าวแอดพามา มันจะหาได้ดูได้ยากเลยได้มาแบบดำเนาะแถวบ้านบ่าวแอดก็จะเป็นนายงนายหยอดซะส่วนใหญ่เนาะเสร็จกันหมดแล้ว แต่ตรงนี้ก็คือบ้านน้อยดอนปอเพิ่นยังอนุรักษ์สืบทอดสืบสานเพิ่นว่า ยังเฮ็ดนาดงนาดำอยู่คุณแม่เพิ่นแต่ละท่านแต่ละท่านเนาะครับเบิ่งโหเถียงนาน้อยเนาะครับเนาะเบิ่งนี่อยู่ใกล้กับ บ่อนลกกงลกกาเลยเนาะแม่เนาะไปแล้วเบิ่งนี่คุณแม่คนสวยแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยค่ะกินข้าวอิ่มแล้วก็จะลุยต่อนะครับ ไปตรงนู้นเนาะครับเนาะ เนี่ยคุณแม่เพิ่นก็บอกโอ้ยเก่งแท้ได้บ้านน้อยดอนป่อเฮาเนาะพี่น้องเบิ่งในลกกงลกกาเบิ่งใน ลกสบายอยู่บ่แม่
นั่งลกได้สบาย
ฝนก็ตกฟ้า ลงก็บ่ได้หวั่นแต่คุณแม่เพิ่นเนี่ยอีสานบ้านเฮาใส่กรุ๊ปแบบ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาแบบสมัยก่อนเลยพี่น้องกว่าจะได้เพิ่นก็เพิ่งจะลงมาเนาะแม่เนาะ
จ้า
อายทอนไว้อัน ดำอันตะกร้านี่บ่แม่
ผู้ดำ
สุดยอดคุณ
ดำผู้อัน
อันคุณพ่อกำลังปั้นอยู่นะบ่นั่นล่ะพี่น้องเบิ่งนี่บรรยากาศโอ้โห นั่งจนว่าคันโฮมปิวเด้อพี่น้องเมื่อกี้นะ โอ้บรรยากาศมืดมาแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ ชีวิตของคนอีสานเนาะครับ นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเบิ่งคุณแม่เพิ่นก็มัดละ6 บาทเนาะครับเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะตั้งแต่เช้าเนาะเบิ่งนี่นะ นี่แหละหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินจริงๆนะพี่น้องเบิ่งกว่าจะได้แต่ละมัดแต่ละมัดเนาะครับเนาะ เนี่ยเห็นคุณแม่เนาะ คุณแม่จักปีแล้วครับคุณแม่
คุณแม่
อันนี้ก็จะเป็น
ที่ห้อน67 68แล้ว
ยังแข็งแรงอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งในนี้ อันนี้ก็เตะกาบ่แม่นเตะผัวที่บ่าวแอดเคยบอกเสมอเนาะครับเขาเรียกว่าเตะก้านะครับเนาะตรงเนี้ยเนาะเนี่ยคุณพี่เพิ่นปุ้ยแข็งแรงไปผ่านสนามรบมาหลายแล้วนะครับ ไปหลายหลายท่งแล้วเพิ่นว่าเนาะเนี่ยผู้นะ แข็งหลอกแข็งแรง สุดยอดมากๆเลย คุณพี่อะไรเนาะนี่นะ คุณพี่อย่างเนาะครับ
พี่ก้อยจ้า
พี่ก้อยคนสวยเนาะครับเนาะเบิ่งแน่นี่มัดกาก็งามคนก็งามพี่น้อง เบิ่งแน่แต่ละขั้นตอนเนาะครับในการทำไร่ทำนา ตรงนี้ก็คือเพิ่นก็ ไถนาไว้เรียบร้อยเลยเนาะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็กลบดินนะครับ ให้ต้นหญ้าที่นั่นก็ให้มันตายแล้วก็เป็นปุ๋ย รอเป็นปุ๋ยเนาะครับเนาะ นี่สิ่งเบิ่งแน่นี่ คุณพี่ โอ้ย แข็งแรงขนาด เบิ่งแน่นี่ สมกับมัดละ 6 บาทเด้พี่น้อง ห้าวเอา ห้าวเอาเนาะครับพี่น้อง ผู้ ห้ามเตะ ห้ามเตะเนาะครับเนาะ สุดยอดมากๆ เลยเนาะครับเนาะ เนี่ย คุณแม่แต่ละท่านเนาะ เอาจะดำท่งใดครับแม่ ท่งนี้บ่ เนี่ย เพิ่นเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เบิ่งแน่นี่ คนก็งาม น้ำก็เพาะ พี่น้องเอ้ย ลกกล้าก็คัก เบิ่งแน่พี่น้อง สุดยอด เบิ่งแน่นี่ ความเร็ว เนี่ย นี่แหละวิถีชีวิตของคนอีสาน บ่าวแอ็ดก็อยากพาพี่พาน้องไป เห็นไหม เวลาเราจะกินข้าวเนาะครับเนาะ กินถิ่มกินขว้างกัน ให้นึกถึงหัวอกของคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมาเนาะครับเนาะ เบิ่งแน่ แสนจะลำบาก หยาดเหงื่อ เหงื่อก็ตกลงน้ำป๊อกป๊อกป๊อกเลยพี่น้อง กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดน่ะ เบิ่งแน่นี่ เนี่ย หลังจากพาไปลกกงลกกล้า ถอนกงถอนกล้าเสร็จ เดี๋ยวบ่าวแอ็ดจะพาไปดูวิธีการดำนงดำนาเนาะครับเนาะ เผื่อเอื้อยอ้ายอยู่ต่างประเทศเห็นเนาะครับเนาะ หรือว่าพลัดพรากจากบ้านไปทำงานกรุงเทพฯ กรุงไทย เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านเนาะครับ โอ้ย พ่อข่อยแม่ข่อยดำไฮ่ดำนาแล้วส่งเงินส่งทองมาให้เพิ่นเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา บ่แม่นว่าไปเก็บเงินกำแก้วเด้อพี่น้อง เนี่ย สุดยอดมากๆ เลยเนาะครับเนาะ เบิ่งแล้วก็ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์เนาะครับ เป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนม เป็นลูกเป็นหลานสู่อ้อมอกอ้อมใจนำคือเก่า ก็จะพาไปเที่ยวไปชมเนาะครับเนาะ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้แหละ ตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ หลังจากนี้ก็จะเป็นการดำเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอ็ดก็จะไปถ่ายทอดให้ดู เดี๋ยวไปเบิ่งคุณแม่ คุณแม่แต่ละท่านแต่ละท่านลุยเลยนะวันนี้นะ บ่าวแอ็ดลงลุยเลยนะครับ <laughs> เนี่ย เกาะติดสถานการณ์เนาะครับเนาะ เนี่ย เบิ่งแน่นี่ แม้แต่คุยกันเขายังคุยกันก้มหน้าลงเลยครับ คุยกันแล้วกองก้นขึ้นฟ้าพอได้พี่น้อง สุดยอดมากๆ เลยเนาะครับเนาะ เนี่ย ลกถอน ลกถอน แล้วก็เตะ เตะ เตะเนาะครับเนาะ กว่าจะได้เนาะ ทั้งวันแหละครับวันเนี้ย คุณแม่เนาะ สุดยอด ห้าวเอา ห้าวเอาเนาะ โอ้ เบิ่งเนี่ย เสร็จจากนี้ก็จะเป็นมัดเนาะครับเนาะ เพิ่นก็จะไปมัดกองไว้กองไว้นะครับเนาะ แล้วก็มาตัดปลายกล้า แล้วก่อนที่เราจะลงไปดำนาเนาะครับ จะมีรถมาโคดมาคาดเนาะครับเนาะพี่น้อง ทุกวันนี้ทางเลือกของคนอีสานบ้านเฮาก็มีหลากหลายเนาะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาหยอด นาดำเนาะครับเนาะ และก็นาหว่านเนาะครับเนาะ หรือว่าอีกนาโยนเนาะครับเนาะ เหมือนโซน บ้านนาถอกนาท่อน ทางเรนกเรณูเพิ่นก็จะทำเป็นนาโยนซะส่วนใหญ่เนาะพี่น้อง แล้วก็นาหยอดก็มีหลากหลายทางเลือก ความสะดวกสบายให้คนอีสานบ้านเฮาเนาะ แล้วแต่คนมัก แต่ตรงนี้ก็คือทางบ้านลาดค้อของเราก็ ที่บ่าวแอ็ดขี่รถผ่านไปผ่านมาก็เพื่อจะยังอนุรักษ์ในการดำนาไว้อยู่เนาะ เพราะว่าได้ผลผลิตดีเนาะแม่เนาะ มันจะดีแตกต่างกัน แต่มันอยู่ที่คนชอบเนาะครับ ความเร็วความสะดวกเนาะ แต่ละพื้นที่ คุณแม่แต่ละท่านแต่ละท่านขะมักเขม้นเนาะครับ เบิ่ง ห้าวเอาห้าวเอา เตะปุ๊บเตะปุ๊บเนาะพี่น้อง พู้นน่ะ นี่สุดยอดมากเลยเนาะครับเนาะ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนี่ย เสร็จจากนี้เนาะครับเนาะ พอได้ต้นกล้าที่เราถอนเรียบร้อยแล้วนี่ เห็นไหมที่เพิ่นมัดมัดมัดไว้ เดี๋ยวก็จะไปรอเนาะครับเนาะ เพื่อจะลงไปดำเนาะครับเนาะ วันมื้ออื่นบ่ครับ คือตอนแลงๆ บ่
จักเขาดำมื้อใด
เนี่ย ครับ เพิ่นก็จะจ้างเขาถอนก่อนเนาะ เบิ่งแน่เนี่ย มันจะเป็นมัดแบบนี้พี่น้อง สุดยอดมากๆ ไปดูกันเนาะครับ มาทีนี้พามาเบิ่งมาชมในการถอนกงถอนกล้าไป เราจะพาไปดูลงดำนาเด้อพี่น้อง บัดนี้ไปดูการทำนากันครับพี่น้อง แป้งมาครับ มาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ หลังจากบ่าวแอ็ดไปดูการถอนกงถอนกล้า พาพี่พาน้องไป บัดนี้จะพามาเบิ่งการดำไฮ่ดำนา นาก็รอแล้วรออีก รอฝนเนาะครับพี่น้อง จนเพิ่นได้ดูดน้ำใส่นาเด้อคุณแม่ เบิ่งได้นี่ หลังโกะหลังโก่งพี่น้อง มาดำนาซอยกัน ตรงนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา ช่วงระยะเวลาหน้านาเนาะครับพี่น้อง เบิ่งในคุณแม่ทั้งสาม เพิ่นก็คาดขั่วเอาเด้อพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ดูดน้ำใส่เนาะ ตรงนี้ก็คือที่บ้าน หลังจากที่บ่าวแอ็ดพาไปที่บ้านลาดคล้อมาเนาะครับเนาะ บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านม่วงไข่เนาะครับเนาะ ตำบลบ้านด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครของเฮาอีกแล้ว อยู่ละแวกนี้เนาะครับ บ่าวแอ็ดจะพาพี่พาน้องมาดำไฮ่ดำนา เนี่ย มัดกล้าของบ่าวแอ็ดก็มีมาแล้วเนาะครับเนาะ มาดำนานำกันพี่น้อง เห็นไหมเนี่ย ลูกชาวนาเนาะครับเนาะ เราต้องทำเป็นเนาะครับเนาะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา จะนำพาให้เรายากจน บ่เลือกงาน บ่ยากจน นี่วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา แม่ๆ แต่ละท่านเบิ่งในดำไฮ่ดำนา โอ้โห สุดโต่งมากๆ เลยเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์นะครับ เป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนม เป็นลูกเป็นหลาน สู้อ้อมอกอ้อมใจนำเด้อพี่น้องเด้อ มาดำนานำกันพี่น้อง เด้อพี่น้อง มาดำนาได้โกงก้นขึ้นฟ้า เอาหน้าลงดินนะพี่น้อง นำกันเด้อ มื้อนี้นะ อดบ่ไหวแล้ว เน็กเน็กลงไปนี่แหละ เคลียร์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 เนาะ สี่ห้าต้นเนาะครับพี่น้อง ซับว่างเนาะพี่น้อง เนี่ย ปักลงไปนี่ เฮ็ดดำไฮ่ดำนาเด้อพี่น้อง จักห่างจักถี่เด้อแม่เอ้ย ตายายทางหลังนะครับเนาะ สามท่านเนาะ เนี่ย ดำนานำกัน โอ้ย เนาะครับเนาะพี่น้อง แข็งแรงเนาะครับเนาะ เห็นไหมยายๆ น่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง กว่าจะได้กินข้าวแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดน่ะ ดำนา เนี่ย หลังจากไปถอนกล้า บ่าวแอ็ดก็ถอนให้ดูเลยเนาะครับพี่น้อง วันนี้ก็จะมาดำนาให้เบิ่ง เหยียด เหยียด เหยียดเลยนะครับพี่น้อง เสียงเครื่องอะดูดน้ำเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ รัฐบาลเบิ่งแน่เด้อ เบิ่งซ่อยแน่รัฐบาลเอ้ย ข้าวนะ ราคาข้าวนั้น มาเบิ่งแน่ เห็นอกเห็นใจแน่ กว่าจะได้ เบิ่งแน่ การดำไฮ่ดำนาที่บ่าวแอ็ดพามา คุณแม่ก็ดูดิ สามท่านเนาะครับเนาะ อู้ย หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเบิ่งก่อนพี่น้อง จักปีแล้วแม่ แม่จักกี่
60 70 แหละ
70 แล้วนะพี่น้อง ยังแข็งแรงอยู่บ่เบิ่ง เบิ่งแน่ ทั้งกวาดทั้งใบ
บ่แข็งละ หลังโคตรละกอง
โอ้ แต่ละผู้แต่ละคน
มาใส่เบิ่งในหน้านี่
นี่คือวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา บ่าวแอ็ดเจาะตรงลงมาตรงไฮ่นาเลยนะพี่น้อง กว่าจะได้ข้าวเนาะพี่น้อง แต่ละขั้นตอนของคุณแม่แต่ละท่านแต่ละท่านนะ ความลำบากและความเหน็ดเหนื่อยเนาะครับเนาะ ก็สู้กันไปเด้อพี่น้อง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เบิ่งหยาดเหงื่อแรงกายเพิ่นหยดลงไปได้ อันนี้นะพี่น้อง กว่าจะได้ คือคุณแม่ก็บ่ได้ยอมท้อเด้นี่ หลังจากเสร็จจากนี่มาก็ถือสวิง ถืออันนั้นไปหาลูกกบลูกเขียดนะ ไปกินง่ายเนาะครับ ตำบักหอกตำบักหุ่งบ้านๆ เนาะ แกงหน่อไม้นะ พวกนี้เนี่ยพี่น้อง ตรงนี้อันเพิ่นบ่ได้จ้างเนาะแม่เนาะ ทำเอง รวมกันเนี่ยเกือบ 200 ปีบ่ได้กว่า 200 กว่าปีบ่ได้แม่ อยู่นี่น่ะ สามท่านเนี่ย เบิ่งเนี่ยนี่ ค่อยเป็นค่อยไปเพิ่นว่าเนาะ แต่ปู่ตาย่าเฮาก็พาเฮ็ดพาทำแบบนี้เนาะ
รุ่นลูกบ่มีไผเฮ็ดแล้ว
เออ รุ่นลูกก็บ่มีคนทำ เขาก็ใช้งานเงินหว่านเบิดเลยเนาะแม่เนาะ เอารถถงรถไถ สมัยก่อนไถงัวไถควาย นอนไฮ่นอนนา แต่ทุกวันนี้เห็นไหมวิถีชีวิตนะ เห็นบ่ ความลำบากของคนอีสานบ้านเฮา นี่แหละบ่าวแอ๊ดถึงได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชม กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดที่เรากินกันเนาะครับเนาะ หยาดเหงื่อแรงกายแรงใจของชาวไร่ชาวนา ให้เบิ่งแน่นี่พี่น้อง ราคาข้าวก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พิลึกเท่าไรราคาข้าวก็ได้ เมื่อคุณยายเจ็บหลัง องโกะองโกะอยู่ลาวก็ได้ มีแต่รุ่น 70 กว่านะครับ เนี่ย สามท่านนี้ก็รวมกันก็เกือบ 200 กว่าปีแล้ว มาชมกันใกล้ๆ เจาะติดสถานการณ์เนาะครับเนาะ เบิ่งแน่คุณแม่ นี่การดำนา นี่บ่นี่เบิ่งแน่นี่ อุ้มเบิดมื้อไปเว้น บ่แม่นอุ้มลูกอุ้มหลานเด้ อุ้มมัดกล้าเด้พี่น้อง
อุ้มอยู่นี่ล่ะ จนแล้วพุ้นแล้ว
โอ้ โอ้ ยายเพิ่นทั้งสาม เบิ่งแน่
ยายเอา
คุณยายอะไรครับเนี่ย
ยายเขียว
ยายเขียว นามสกุลอะไรนะครับยาย
ชินบุตร
ชินบุตรบ่
จ้า
ชินบุตรนะครับ บ้านอะไรนะ
บ้านม่วงไข่น้อย
บ้านม่วงไข่น้อยเนาะครับเนาะ ตำบลด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครของเรานะครับ สุดฤทธิ์สุดโต่งนะครับเนาะ หยาดเหงื่อแรงกาย สุดยอด
แม่นาแข็ง
นาแข็งเด้อมื้อนี้เนาะพี่น้อง บ่แม่นนาน้ำ เนี่ย บ่าวแอดจะพาไปดู เพิ่นก็จะดูดน้ำใส่นี่ เห็นบ่เนี่ย นี่ เนี่ย รอแล้วนี่ เห็นบ่เนี่ย เพิ่นจะดูดน้ำใส่เนาะพี่น้อง รอ บัดนี้เสร็จจากไฮ่นี้ก็จะขึ้นมาไฮ่นี้เด้อพี่น้อง ที่เพิ่นดูดน้ำใส่เนาะ เนี่ย บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมวิถีชีวิตของคนอีสานเรียบร้อย บ่าวแอดสิขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทอง ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะครับเนาะ บุญยู้สู้ค้ำ รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมสุขคู่สุขคนเนาะครับเนาะ เป็นกำลังอกกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนาของเฮาเนาะครับเนาะ ทุกพื้นที่เนาะครับเนาะ ขอให้ได้ผลผลิตดีๆ ปังๆ ราคาดีๆ เด้อพี่น้อง ไปแล้วครับเนาะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม ปกปักรักษาเอื้อยอ้ายน้องนุ่งให้อยู่ดีสบายสุขคู่สุขคนนะครับเด้อ ไปแล้วเด้อ ฮักหลายแพงหลายครับ